สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Outwaters การตามหาคนหายในทะเลทรายที่มีเพียงแค่กล้องวิดีโอเป็นหลักฐาน กลับบันทึกความสะพรึงหลอนกว่าที่คิด มันคือภาพ footage ที่ใครๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าโหดดิบ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ตัดกลับมาที่ข้อมูลโรงพักแห่งหนึ่งในเมืองโมฮาวี ซึ่งเป็นเมืองที่ติดทะเลทราย และฉากนั้นก็อธิบายว่าภาพต่อมาได้รับการกู้คืนจากการ์ดหน่วยความจำที่เจอในทะเลทรายโมฮาวีวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2022 ซึ่งหลักฐานนั้นก็คาดว่าน่าจะเป็นของ 4 คนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ก็เลยมีการกู้ข้อมูลบางส่วนที่อาจจะเป็นเบาะแสขึ้นมา Memory Card ใบแรกจะบันทึกข้อมูลของร็อบบี้ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอยากเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ ซึ่งอาศัยอยู่ในลอสแองเจลิส โดยได้ชักชวนสกอตพี่ชายของเขา พร้อมกับอวยพรวันเกิดให้ และก็นำผ้าเช็ดหน้าสีแดงไว้ที่กระเป๋าของสกอต และสกอตเนี่ยก็ชอบมันมาก จากนั้นสองพี่น้องก็แบกกระเป๋าออกเดินทาง ระหว่างทางพวกเขาเนี่ยก็หยอกล้อเล่นกัน และทันใดนั้นพวกเขาก็ต่างสะดุ้งตื่นเพราะว่าเกิดแผ่นดินไหว จนทำให้ร็อบบี้ต้องออกมาดูนอกห้อง ต่อมาเขาก็มานั่งเล่นดนตรีในบาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งก็มีมิเชลเป็นนักร้องนำ ร็อบบี้กับมิเชลเนี่ยก็ต่างดูผลงานของตัวเอง ในการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ ซึ่งเสียงของมิเชลก็นับว่าเพราะเลยทีเดียว และฉากใน mem scene นี้ก็เป็นซีนที่แองเจล่าเพื่อนของร็อบบี้มาช่วยถ่ายทำมิวสิกวิดีโอให้กับมิเชลเพื่อเตรียมลงในช่องทางออนไลน์เรียกยอดวิวสูงๆ ในขณะที่เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทาง ทางร็อบบี้เนี่ยก็ตั้งใจจะบินมาที่บ้านเพื่อฉลองวันเกิดของสกอต และพวกเขาก็ทำเซอร์ไพรส์ให้แม่กันที่บ้าน จนตื้นตันแทบจะน้ำตาไหล และฉากก็ตัดสลับกลับมาที่ร็อบบี้ที่ชักชวนให้แองเจล่านำมาที่งานปาร์ตี้ ซึ่งเธอเนี่ยก็เติมลิปสีโปรดของเธอในรถด้วย จากนั้นร็อบบี้เนี่ยก็นั่งรถไปกับแองเจล่าที่อารมณ์ดีระหว่างทาง โดยที่มีสกอตถ่ายคลิปไว้ ตัดมาทางฝั่งของทะเลทรายแห่งหนึ่งในอเมริกา สลับกับฉากที่แองเจล่านั้นถ่ายคลิปที่เธอพูดออกมาเอง และสองพี่น้องร็อบบี้กับสกอตก็มาค้างคืนที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ในเวลาต่อมาพวกเขาก็พูดคุยกับมิเชลพร้อมกับชนแก้วดื่ม ซึ่งมิเชลเองก็มีสีหน้าเศร้าที่เธอพูดถึงแม่เธอที่เพิ่งตายไป ก่อนจะมาเต้นรำตามประสา และทันใดนั้นเสียงแจกันแตกก็ดังขึ้น พร้อมกับแผ่นดินไหวทำให้ทุกคนถึงกับอึ้ง แล้วมันก็เบาลงสักพัก จนกระทั่งมีเสียงไซเรนดังขึ้นมา ท่ามกลางฝนฟ้าคะนองอยู่นอกที่พัก และต่อมาแม่ของเขาก็โทรมา ซึ่งร็อบบี้ก็รับสายจากแม่ของเขา และก็พูดคุยกันพร้อมกับบอกว่ารักแม่ ทางฝั่งของสกอตที่ร้องเพลงในครัว พร้อมกับที่แองเจล่าเปิดตู้เย็นแล้วก็หัวเราะ จะเห็นได้ว่าพวกเขาเล่นไฟเทคพร้อมกับเปิดเพลงมันๆ และท่าทีของแองเจล่าก็เร้าใจมากๆ พร้อมกับสกอตที่ดึงข้ออยู่หน้าประตูครัวอีกด้วย หลังจากที่พวกเขาสนุกสนานกันสุดเหวี่ยงเมื่อคืน ก็ได้เวลาแพ็คของไปเที่ยว และที่แรกที่พวกเขาไปกันเนี่ยก็เป็นเขตเชิงเขา สลับกับใกล้เขตร้อน แองเจล่าเนี่ยก็ชอบบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้มาก จากนั้นทั้งสกอตและก็ร็อบบี้เนี่ยก็เล่นเกมเขวี้ยงหิน ว่าใครจะขว้างได้ไกลกว่ากัน หลังจากนั้นมิเชลก็นั่งสำรวจดินแถวๆนั้น พร้อมกับลมที่โกรกมาเย็นๆ และก็ได้ชักชวนเพื่อนๆเข้ามาในถ้ำก่อนจะมาเจอกับทางเข้า พวกเขาก็พากันถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก ทางฝั่งของสกอตน่ะก็ทำหน้าที่เป็นโชเฟอร์พาเพื่อนขับออกจากอุโมงค์ โดยพวกเขาน่ะพักค้างแรมกันที่ทะเลสาบเล็กๆ หลังจากนั้นทั้ง4คนก็เล่นน้ำในทะเลสาบก่อนที่พวกเขาจะเดินทางลึกเข้าไปที่ทะเลทราย ซึ่งนั่นก็คือเป้าหมายพวกเขา เมื่อทั้ง4คนมาที่ทะเลทรายมูฮาวีทันใดนั้นก็ได้เจอกับฝูงลาที่ขวางถนนทำให้สกอตถึงกับงงว่าฝูงลาพวกนี้มาจากไหน ด้วยความที่ตื่นคน พวกมันก็เลยวิ่งหนีไปเมื่อสกอตเข้าใกล้ เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็มาถึงทะเลทราย ซึ่งก็เป็นสถานที่สุดท้ายก่อนที่จะหายตัวไป พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่เชิงเขาเล็กๆ ใกล้กับก้นทะเลสาบแห้งแล้ง ทั้ง 4 คนก็เริ่มตั้งค่ายพักแรม จะเห็นได้ว่าในฉากจะมีการถ่ายคลิปที่มิเชลน่ะร้องเพลง พร้อมกับเคาะหินประกอบจังหวะ ตามมาด้วยแองเจล่าที่พามิเชลขึ้นไปจุดหนึ่งเพื่อจะเที่ยวชมบรรยากาศโดยรอบ ทั้งเตรียมกีตาร์มาเป็น prop พร้อมเปลี่ยนชุดสวยๆถ่ายมิวสิกวิดีโอ ในขณะเดียวกันจุดที่สกอตนั่งเขียนบันทึกข้อมูลอยู่ ก็เป็นรูปถ่ายสุดท้ายในข้อมูลของคนหาย รวมถึงร็อบบี้ก็ได้ถ่ายคลิป จนได้เห็นด้ามวัตถุบางอย่าง พอร็อบบี้ขึ้นไปด้านบนก็พบว่าด้ามวัตถุนั้นคือขวานที่จามลงพื้นราวกับเตรียมการอะไรบางอย่าง แต่ร็อบบี้ก็ไม่สนใจพร้อมกับถ่ายคลิปรอบบริเวณ และก็วางคลื่นสัญญาณต่อจนกระทั่งค่ำและคืนประหลาดคืนแรกก็เริ่มต้นขึ้น ทั้ง4คนอยู่ในเต็นท์ของแต่ละคน แถมก็มีแมลงเข้ามาในเต็นท์ด้วย สกอตกับร็อบบี้ก็ออกมาจากเต็นท์เพื่อตรวจสอบความผิดปกติจากด้านนอก แต่ก็ไม่เจออะไรเลย แต่เขากลับพบมิเชลกับเอนเจล่าที่ตื่น และก็ออกมานอกเต็นท์พร้อมกัน ทางฝั่งของร็อบบี้เนี่ยก็ยังคงถ่ายคลิปต่อไป พร้อมกับเดินตามแสงปริศนาเล็กๆ ที่ปรากฏให้กับเขาเห็น และพวกเขาเนี่ยก็สงสัยในเสียงหวีดของสัตว์ที่มันร้องอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้น ก่อนจะมีเสียงประหลาดดังก้องขึ้น จนทำให้พวกเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันคือเสียงกระสุนหรือฟ้าผ่า และนั่นก็ทำให้มิเชลกับเองเจล่าเริ่มจะไม่มั่นใจในความปลอดภัย พอเสียงที่2ดังขึ้นก็เลยพากันกลับมาที่เต็นท์ด้วยความกลัว วันรุ่งขึ้นบรรยากาศโดยรอบก็เริ่มมีฝุ่นฟุ้งขึ้นมา ทุกคนที่อยู่ในนั้นต่างก็หารือเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดเมื่อคืน ในขณะนั้นเองเจล่าเนี่ยก็เริ่มมีท่าทีวิตกกังวล และก็โต้เถียงกับร็อบบี้ พอออกมาจากเต็นท์ของเองเจล่าเนี่ยก็ฟ้องสกอตที่นอนชมนกชมไม้ตามประสา และหลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มถ่ายมิวสิกวิดีโอให้กับมิเชล ระหว่างพักเบรก สกอตกับมิเชลเนี่ยก็สำรวจบริเวณที่เขาเห็นแสง และก็บันทึกเสียงแหลมสูงที่มาจากหลุมเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆ และเหมือนกับพวกเขาจะสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติใต้พื้นโลก ร็อบบี้ก็สงสัยว่าแบตเตอรี่กล้องของเขาไม่ได้ลดลงตลอดเวลาที่พวกเขาอยู่ที่นั่น สกอตก็เลยนำไมโครโฟนไปใส่ในหลุม และมันก็มีเสียงแหลมออกมาจากหลุมนั่นจริงๆ หลังจากเรื่องประหลาดผ่านไปพวกเขาเนี่ยก็เริ่มถ่ายวิดีโอต่อ บริเวณนั้นมีลมแรงได้บรรยากาศอย่างมาก ซึ่งมิเชลก็ทำได้เป็นธรรมชาติโดยที่มีร็อบบี้เนี่ยคอยกำกับความเรียบร้อยกับเธอ จากนั้นในยามค่ำคืน ทั้ง4คนก็ยังชมบรรยากาศตอนค่ำด้วยกัน โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่านี่คือชะตากรรมที่น่าเศร้าของพวกเขา ในคืนแรกเริ่มต้นขึ้น ขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนในเต็นท์ของตัวเอง ร็อบบี้ก็ทำการเดินสำรวจรอบๆ และก็เห็นขวานวางอยู่บนยอดเขาใกล้ๆ และทันใดนั้นก็เห็นชายเปลือยกายคนหนึ่งที่ถือขวาน ราวกับว่าจะมาฆ่าพวกเขา ร็อบบี้ก็ตกใจและก็วิ่งหนี แต่ว่าชายคนนั้นก็โจมตีเขาด้วยขวานเล่มนั้น บวกกับบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ก็เหมือนกับมีใครบางคนยิงลำแสงสีขาวขึ้นฟ้า ด้านของร็อบบี้ก็กระเสือกกระสนกลับมาที่เต็นท์ในสภาพที่เลือดท่วมตัว และก็พบว่าสกอตนั้นหลับอยู่ พร้อมกับมีใครบางคนไล่เชือดพวกเขาในนั้น และนั่นก็ทำให้พวกผู้หญิงเนี่ยถึงกับช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น จนทำให้ทุกคนต้องวิ่งหนีกันแตกตื่น และภาพก็ตัดไปที่ร็อบบี้ที่วิ่งในทะเลทราย ขณะที่มิเชลกับแองเจล่าเนี่ยกรีดร้องขอชีวิต ก่อนที่ร่างของสกอตกับมิเชลจะถูกใครบางคนน่ะไล่ล่า พร้อมกับเสียงเชือดที่ดังกึกก้องในคลิปตลอดเวลา และก็เสียงร้องไห้ของบ๊อบบี้ ในตอนนั้นแองเจล่าก็ร้องราวกับคนสติแตก ซึ่งเธอก็อยู่ตรงที่หลุมปริศนาที่สกอตน่ะเคยวางไม้ไว้ในตอนกลางเรื่อง เธอหวีดร้องด้วยความกลัวสลับกับเสียงบางอย่างที่ซ้อนทับออกมาจากปากของแองเจล่า และเสียงกึกก้องเหล่านั้นมันก็ใกล้เธอ จนเธอน่ะร้องขอว่า Don't leave me และทุกอย่างก็ดับวูบไป เช้าวันต่อมาร็อบบี้ก็หลบหนีไปซ่อนตัวในหุบเขาเล็กๆจนถึงเช้า ก่อนที่เขาจะออกไปในสภาพที่เปลือยเปล่า และก็สับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมกับเดินไปในทะเลทรายอย่างไร้จุดหมาย โดยร่างที่โชกเลือด และเขาก็พบว่าบริเวณนั้นเต็มไปด้วยหนอนและก็งูเลื้อยไปมา ก่อนที่เขาจะหยิบไฟฉายที่มีคราบเลือดติดอยู่ขึ้นมา แล้วก็วางลงพื้นพร้อมกับเดินทางต่อ ในขณะที่มีเสียงกึกก้องดังตลอดเวลา ในตอนนั้นแม่ของร็อบบี้เนี่ยก็โทรมาถามเขา แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ตอบอะไร และก็ทิ้งโทรศัพท์มือถือลงไป โดยที่ไม่คุยกับแม่ของเขาเลย และแล้วเขาก็ต้องสะดุ้งเมื่อมีบางอย่างเลื้อยผ่านเท้าเขา พร้อมกับเสียงกรีดร้องของผู้หญิง ในคืนนั้นร็อบบี้เนี่ยก็กลับไปที่แคมป์พร้อมกับเจอชิ้นส่วนของคนปกคลุมอยู่เต็มไปหมด ในเวลาต่อมาร็อบบี้ก็ถูกแสงลึกลับนำทางไปที่ถ้ำบางอย่าง ซึ่งก็มีสระน้ำสระหนึ่งที่เต็มไปด้วยของเหลวสีแดง แล้วฉากนั้นก็ตัดไปที่ทะเลทราย ซึ่งเขาก็อาเจียนออกมาเป็นเลือด เนื่องจากสำลักน้ำสีแดงบางอย่างเข้าไป จังหวะนั้นก็เป็นจังหวะที่ฝูงลาน่ะเดินผ่านมา และมันก็มองมาทางร็อบบี้ราวกับเห็นความผิดปกติ จากนั้นเขาก็ร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่มาท่องเที่ยวแถวนั้น แต่ก็ไม่มีใครสนใจเขาเลย บางคนก็ตกใจในสภาพของเขาก็ถึงกับวิ่งหนีป่าราบด้วยความกลัว และสิ่งที่เขาเจอก็คือร่างของมิเชล ที่สภาพร่างของเธอเนี่ยดูไม่ได้ ก่อนที่มิเชลจะวิ่งหนีไปแต่เธอเนี่ยก็ถูกจับได้ซะก่อน ในคืนนั้นเขารู้สึกตัวในเต็นท์ซึ่งก็มีเสียงกรีดร้องที่ไม่ทราบที่มาที่ไปคลาเคล้ากับเสียงของสกอตและก็แองเจล่าที่เปื้อนเลือด ซึ่งก็แสดงท่าทีแปลกๆราวกับกำลังใช้ชีวิตตามปกติที่แคมป์ของพวกเขาเหมือนกับว่ายังไม่ตาย เมื่อร็อบบี้ออกมาจากเต็นท์ก็กลับได้ยินเสียงบางอย่างที่กึกก้องเข้ามา ก่อนที่เขาจะออกมาโดยมีแค่แสงไฟฉายในมือถือที่มันติดติดดับดับๆพอร็อบบี้เดินเข้าไปก็พบว่ามันเป็นตัวประหลาดที่มีลักษณะกึ่งคนกึ่งงูในถ้ำนั้นด้วย ในเวลาเดียวกันเขาก็เห็นแองเจล่าที่อยู่ในสภาพโชกเลือด แถมดวงตาก็แข็งพร้อมกับลูบไล้ตัวเองจนกระทั่งมีหนวดของสัตว์ประหลาดพุ่งออกมาจากร่างของเธอ และนั่นก็ทำให้ร็อบบี้ถึงกับช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น พร้อมกับที่มันชอนไชร่างของเขาตลอดเวลา ในตอนนี้ร่างของมิเชลกับสกอตกลายเป็นอาหารที่โอชาของพวกมันแล้ว บวกกับร่างของแองเจล่าที่ตอนนี้กลายร่างเป็นพวกมันโดยสมบูรณ์ ทางฝั่งของร็อบบี้นั้นก็ถูกดึงกลับไปยังสระน้ำสีแดงโดยพลังที่มองไม่เห็น และฉากก็ถูกตัดอย่างรวดเร็วของกลุ่มแสงสีขาว ก่อนที่ภาพจะย้อนกลับมาที่ทะเลทรายทันใดนั้นร็อบบี้ก็เจอกับหน้ากากกันแก๊สและก็ป้ายเก่าที่ระบุว่าเขาอยู่ในพื้นที่จำกัดของรัฐบาล ในขณะนั้นร็อบบี้เนี่ยก็เจอกับคนถือขวานที่กำลังสั่นเทาด้วยความกลัวอะไรบางอย่าง หลังจากที่มันลงมือสังหารไป ก่อนที่มันจะพุ่งมาทางร็อบบี้ต่อ วันรุ่งขึ้นร็อบบี้เนี่ยก็วิ่งหนีสุดชีวิต จนเจอกับหัวที่ถูกตัดของเพื่อนๆ ที่ถูกเสียบไว้บนยอดไม้ หลังจากนั้นเขาก็เจอกับฟันของสัตว์ขนาดใหญ่บนพื้นดิน เขาก็เลยใช้มันตัดอวัยวะเพศของตัวเอง และก็คว้านเอาทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของเขาน่ะออกมาเพื่อจบชีวิต และภาพก็จบลงด้วยภาพที่ร็อบบี้น่ะทรมานตัวเอง พร้อมกับชูมือขึ้นบนท้องฟ้า แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมหนังเรื่องนี้เนี่ยอาจจะปวดหัวในตอนต้นเรื่องนะครับ ซึ่งเป็นการถ่ายทำแบบ footage จะเหมือนกับการถ่ายคลิปเล่นๆ แต่ว่าในเรื่องเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องสัตว์ประหลาด และพวกเขาเนี่ยก็ได้มาในเขตต้องห้าม ซึ่งพวกสัตว์ประหลาดเนี่ยก็ทำเสียงซ้อนจนทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสับสนว่ามันคือเสียงหวีดร้องของใคร และเราก็จะเห็นว่ามีหน้ากากกันแก๊สในตอนท้าย พร้อมกับคำเตือน ถึงช่วงแรกนะครับจะดำเนินเรื่องแบบเอื่อยๆ แต่ว่าหลังๆจะเป็นฉากที่โคตรน่ากลัวมากๆเลย ส่วนฉากสกอตที่โชกเลือดนะครับ แล้วก็ทำตัวเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น จริง ๆ แล้วแกเนี่ยตายตั้งแต่โดนเชือดในเต็นท์นะครับ ทางฝั่งของแองเจล่าที่ลูบไล้สัตว์ที่มันมีหนวดน่ะ จริง ๆ แล้วมันคือตัวปลอมที่ออกมาเพื่อจะตบตามนุษย์ ซึ่งจริง ๆ แล้วนางนะครับตายตั้งแต่พูดคำว่า don't leave me แล้ว รวมถึงมิเชลก็ตายตั้งแต่เธอกลายเป็นอาหารของหนวดที่ชอนไชไปแล้วด้วยเหมือนกัน และก็ฉากที่มีชายถือขวานเนี่ยมันคือพวกที่ถูกหล่อหลอมจากสัตว์ประหลาด และก็ถูกนำมาทดลอง ซึ่งมันเนี่ยก็อยู่ตรงนี้มานานเพื่อจะกันผู้บุกรุก มันก็เลยจัดการฆ่าพวกเขาสี่คนตามสัญชาตญาณ ถึงโรบบี้เนี่ยจะรอดแต่ตอนจบแกก็ตาย อันนี้คือผมสรุปแบบให้เข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 4.0 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่าเนี่ย Rotten Tomato ได้ไป 74%และถ้าหากใครชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ